เอาละครับผมสำหรับตอนนี้นะครับคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้เรามาอยู่ในเกม Zone โฟร์ ก็ ในเกม Zone โฟร์ เนี่ย ผมก็ทำแต่คลิปขายของใช่ปะแต่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นเกมต่อสู้นะไอเกม Zone โฟร์ เนี่ย นี่ตอนนี้ผมจะมาเล่น Free Zone Free Zone ก็จะเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของเกมนี้ที่เราเข้ามาแล้วเราสามารถเลือกเล่นอาชีพอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่อาชีพพิเศษก็คือมีหมดเลยทั้งแปดอาชีพมีอ่าเทควันโด boxing มวยไทยเนี่ยคาโปเอล่า โปรเวสลิง จูโด ฮับกิโด แล้วก็แซมโบ เราสามารถเลือกเล่นอาชีพอะไรก็ได้ แล้วก็เลือกบอสได้ นี่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ของทุกอย่างจะเท่ากัน ในในโหมดนี้นะ skill จะบวกเจ็ดเท่ากันหมดเลย แล้วก็ item เลือดอะไรเงี้ยจะเท่ากัน แต่ผมเคยได้ยินว่า มันมีการปรับบางอย่างอะของบางอย่างให้ให้ ให้ไม่เท่ากันอะอืม แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันปรับเยอะแค่ไหน ในในแรกๆที่มันมีโหมดนี้เข้ามานะ ผมเห็นเขาพูดกันในกลุ่มว่าคนแต่ก่อนนะมัน มันจะเท่ากันหมดนึกออกไหมแต่อันเนี้ยคนที่มีของที่หนักๆอ่ะมันก็จะ มาบวกเพิ่มให้ในโหมดนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า มันก็คงไม่ต่างกันมากหรอก เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นดูครับ นี่คนเต็มห้องแล้ว แล้วก็โหมดนี้จะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยนะสำหรับใครที่ เริ่มสร้างตัวละครมาใหม่ แล้วก็อยากจะปั๊มเวลเร็วๆเนี่ย ปกติเราก็ต้องเข้าไป พี วี พี ใช่ป่ะ พี วี พี รอบนึงมันก็ได้น้อย แต่ถ้าเราเข้า free zone อ่ะ มันได้เยอะ มันคูณสองแล้วมันได้เยอะด้วย แล้วก็สนุกด้วยฮะ ไป เราเลือกฮับกิโดมาเล่น เปิ้งเอ้ย นี่ ปึ้ง ฮึบ หักขา โอ้โห ไอ้นี่มัน มันแย่งเรา มันแย่งเรา นี่ โอ้โห เย็น เออ นี่ผมมี item เยอะ โอ้โห ตืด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 ตาย ปึ๊บ ป้องกัน ป้องกัน ฟาด อู้หูโดนตัวเดียวเองอะ อืม นี่ ตีช่วยเพื่อน ระวังเขาฟาดนะ เขาฟาดทีแบบ เจ็บนะ โอ้โห นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำ โอ้โห โดนนะ อือหือ ก็สำหรับคนที่ไม่มีของนะ ผมชอบนะโหมดเนี้ย เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำของ อ้าว ตายมัวแต่พูด เราไม่จำเป็นต้องทำของอ่ะ เราเข้ามาเล่นโหมดเนี้ย แล้วมัน เท่ากันหมดอ่ะ ปึ้ง ตีไป ไอ้นี่รอฟาดแน่เลย อือหือ เกือบโดนผมนะเมื่อกี้ ช็อตช็อต นี่ เฮ้ย เราได้ เอ็ม วี พี อยู่ตอนนี้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว คนอื่นได้แล้ว โอ้โห เขาใช้ E โอ้โห มัน มัน E มันเร็วจังเลยวะ เออ นี่ทีมครับ ถ้าทีมอ่ะ คนที่โดนทีมตายอ่ะ จะโดนสองเท่านะ จะโดนสองเด้งนะ เดี๋ยวผมลุกขึ้นมาผมจะ E ฟาดเขาเลยแล้วกัน นี่ ตี ตี ต่อเวลาเลย กำลังมันเว้ย คนกำลังมัน นี่ ตีช่วยหน่อยเพื่อน เออ อืม โอ้โห โดนอีกแล้ว ฟาด โอ้โห โดนสอง ตีช่วยเพื่อน นี่ ตอนนี้ทีมเรานำอยู่ อุ้ย มันนะผมบอกเลย ถ้าไม่มีของเนี่ย แนะนำว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่โดน เอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ตีช่วยเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เกือบ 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 นี่ จบแล้ว โอเค เราชนะครับ ทีมเราชนะ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ผมได้ไปเก้าตัว ตายเยอะเหมือนกันนะ <laughs> นี่เป็นไง อี เอ็กซ์ พี รอบหนึ่งอะ ได้มา สามพันหกร้อย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ้ย ได้มาหก หกพันอะ ทั้งหมด หกพัน เยอะนะ เยอะมาก ลงดัน ลงดันรอบหนึ่งก็ได้ ได้ประมาณนี้แหละ เออ อันนี้ไม่ต้องลงดันเลย เข้ามาลง เข้ามาเล่น พี วี พี เนี่ย เดี๋ยวเรามีไอเทมอะไรบ้าง ผมขุด เฮ้ย ไอเทม อ๋อ ไอเทมเราไม่ได้เอามาด้วยว่ะ โอเค ขอเปลี่ยนเป็นแซมโบ้ดีกว่า เล่นแซมโบ้ดีกว่า แซมโบ้เป็นสายหัก ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ สายอื่นเป็น อ่า โปรเวสลิง ฮับกิโดพวกเนี้ย เป็นสายหักที่ช้า แต่แซมโบ้เป็นสายหักที่เล่นเล่นเร็ว ไป มา ลุย วิ ไอ้เหี้ย เอ้า มาหักโดนตัวนี้เฉยเลยเอ้ย อืม ตีช่วยเพื่อนตีช่วยเพื่อนฮะ โป๊ะนี่หักหักหลังหักหลัง โยนระเบิดอึ้งโอ้ยโดนว่ะแม่นเหมือนกันนะเราเนี่ย โอ้ย อืม ผมจะฆ่ามันได้อยู่แล้ว เอ้ย เนี่ย โดดถีบเลยแล้วกัน นี่ ไม้ฟาดดิไม้ฟาดซะดีๆ โอ้ยมันมี E ว่ะเดี๋ยวผมต้องไปกดไอเทมดู E ซะแล้วอย่างงี้ มาหน่อยเพื่อนโอ้เพื่อนไปไหนหมดวะ โยนไปมันมี E นะไอเนี่ยมันเพิ่งเติม E ไป ผมจะหาจังหวะนั่นไงว่าแล้ว ฟาดมึงเลยแล้วกันอืม อือหือเหยียบระเบิด เปิง เฮ้ย นี่ไง โดดถีบ อุ้ยมันดับเบิล โอ้ตายตายตาย มั่วเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย อืม <laughs> มั่วจัดอืมอืมโอ้ย เฮ้ยผมได้ E แล้วอ่ะโอ้ บึ้มตีอืมโดนตัวเดียวเองอ่ะ เออ เพื่อนมาฟาด เฮ้ยถ้าโดน double เราตายแล้วเนี่ย ดีหักทันโอ้ ต่อเวลาแม่งเลย อืม โหโดนอีกแล้ว โอ้ย มันมั่วมากเลยครับ นี่ เดี๋ยวนะ ผมจะหาจังหวะโยนระเบิดใส่มัน บึ้มโอ้โหไม่โดนอ่ะ <laughs> มันกลัวตายมากมันวิ่งหนี <laughs> เนี่ยอันตายอยู่ดี โยน โอ้โห ตาย โอ้ผมฆ่าได้แปดแต่ว่าตายไปสิบตัวเลยนะ เฮ้ยแต่ทีมเราก็ชนะอยู่ดีนะ โอ้ได้หกพันอีกเหมือนเดิมอะรอบละหกพัน หกพัน อี เอ็กซ์ พี อะเยอะนะ ถ้าเริ่มเล่นใหม่อะเวลสิบ เข้ามาเล่นอะแป๊บเดียวก็ level up แล้วโอ้ยเจ็ดพันเลยรอบนี้ เพราะว่าเราชนะต่อเนื่องสอง สองรอบใช่ปะเราเลยได้โบนัส โอเค แซมโบ จูโดดีกว่า คราวนี้เล่นเป็นจูโดดีกว่า นี่ เราเป็นหัวห้องด้วยนะ รอรอเขากดครับ มันจะมีช่วงระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงมั้งฟรีโซนถ้าจำไม่ผิด ไม่ไม่สองก็หนึ่งชั่วโมงอะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่า เวลาในการลงกิจกรรม มันจะกี่ชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สองชั่วโมงหรือเปล่า มันมีเขียนบอกปะ ต้องมากดดูตรงอีเวนต์อะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่กดว่ะ เตะเลยแล้วกัน ใครไม่กดเตะออกไปฮะ เสียเวลา เรารีบเล่นรีบจบเออ รอคนมาอีกคนนึง เข้ามาหน่อย ไม่มีคนเข้ามา อ่า มาแล้ว โอ้โห กดกดกดรีบเลือกดิ เออ มาคราวนี้ผมเลือกเป็นจูโด นิ่งหมดเลย โอ้โห มึงจะกระแทกให้มันแบบกระเด็นทำไมวะ ไอ้พวกนี้วะ เอ้า ตีไม่โดนเฉยเลย เอ้า ตีไม่โดนเฉยเลย อะไรวะ โอ้ แล้วทำไมเขานิ่งวะ เขา เอ เอฟ เค เหรอ อืม โอ้ย ได้คิวเฉยเลย เมื่อกี้กดระเบิดได้ได้คิวเฉยครับ โอ้โห มึงมาถึงมึงใส่เลย ตี ตี เอาคืน เอาคืน เอาดิ อุ้ย มันมีอี มึงอีกแล้ว ลีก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  เอา มั่วชิบหาย เอาหักโดนแล้ว ลุมเตะ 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 โอ้ย โดนอีกแล้วครับ ฟาดมัน อืม ตัดขาตัดขาโอ้ย โอ้มีแต่ E ว่ะผมว่า คราวหน้าเรา สร้างห้องปิด E ไว้ดีกว่ามันมันมั่วไปอ่ะอัน E กันแบบ E กันเละเทะ มันไม่ได้ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย เออ <laughs> โอ้โห อืม อืมลุมตีลุมตี <laughs> นั่นอ๋อยังจะโดนอีกอุตส่าห์หลบ อือว่ะ เอ้า ตายป่ะเนี่ยตาย ตีช่วยเพื่อนตายนะ ไอ้นี่มี E แน่เลย ว้า โอ้โหมันยังจะ W อีก โยนระเบิดโยนระเบิดบึ้มมาโดนโดนแม่นปะล่ะ <laughs> มัน E แน่เลยผมว่า โอ้ย มึงจะตายอยู่แล้วมึงก็ไม่ตายเนาะ เออ ว่าจะเข้าไปทีมด้วยเลือดเราเหลือร้อยหกสิบเราโดนโดนวิ่งชนก็ตายแล้วนะเนี่ย อ่านั่นไง นี่ อีกแล้วไอ้นี่ชอบ W ว่ะ โหแล้วมันดูดมานาเราด้วย อืม โอ้โห โอ้ย มันน่ารำคาญจังเลยอ่ะ อืมตายซะ โอ้เราแพ้ว่ะตาเอ้ยชนะชนะชนะ ขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่ง กำลังมัน คราวนี้ขอเล่นเป็นแบบสายตีแล้วกัน โอ้ทีมเขามันออกไปสองตัวนี่ถึงว่าแล้วโอ้ ทีมเขาออกไปสองตัว ปิด E ไปได้ไหม ไม่ได้ว่ะตั้งแล้วตั้งเลยโอเค ขอเล่นเป็นเอ่อ บ็อกซิ่งแล้วกัน โหคนออกไปหมดเลยครับ คนออกไปหมดแล้วมันหมดกิจกรรมแล้วเหรอยังยังไม่หมด มาก่อนมาก่อน เอาจริงเกมเนี้ย คนควรจะเข้ามาสู้กันนะน่าจะสนุกนะ เพราะว่ามันเป็นเกมต่อสู้เว้ยแต่คนส่วนใหญ่แม่งไปลงดันแล้วก็ขายของกันน่ะ ถ้าคนแบบเข้ามาลงแล้วสู้กันน่ะมันน่าจะ น่าจะสนุกกว่านี้แต่มันอันนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นเลยอะโอ้ออกไปหมดเลย อ่ะพอก็ได้ปะวันนี้ ก็ประมาณนี้แหละ มีมีปะไม่มีห้องเล่นแล้ว เขาออกกันไปหมดแล้ว อืมไม่มีแล้วฮะ มันออกกันไปหมดแล้วอะ อยากเล่นอีกสักตาหนึ่งอะกำลังมันเลย เรดี้ป่ะเอ้ยนี่ไงคนมาแล้วคนมาแล้ว กดกดสามคนนี่แหละ กดดีคนหนึ่งอะ เด็กคอนโด เขาไม่กดว่ะมาอีกคนนึงละอีกคนนึงก็เต็มแล้วเนี่ย ชวนนี่ชวนนี่เออครบแล้ว มาอีกสักตาครับ <laughs> เอ้ยแต่ผมปิดเสียงเกมไว้นี่อ๋อถ้ามันมีเสียงต่อสู้เนี่ยมันจะ มันจะมันกว่านี้นะมันจะมีเสียงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับเวลาสู้กันอ่ะอันนี้ผมปิดเสียงเกมไว้เพราะว่า ผมรำคาญเสียงเกม อ้าวแล้วไม่ไม่เลือกสักทีวะเนี่ยมันเลือกยากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แค่แบบเออเตะมันออกไปไม่เลือกสักที เอ้า เออ อีกคนนึงอีกคนนึงเข้ามาหน่อยดิว่า เข้ามาแล้วก็มาเลือกเล่นได้ปะแบบไม่ต้องเข้ามาแบบ เข้ามาแช่อะไรเงี้ยไม่ต้องเข้ามา มาฮะ ลุยฮะ boxing ปัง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 นี่ combo combo เว้ย อืม โอ้โหเฮียเอ้ย นี่ double double ตี โอ้โหตายแล้วผม ไอ้นี่มันนอนทำไม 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 โอ้ยเฮีย โอ้แล้วก็ ไปโดนคนอื่นฆ่า <laughs> ยับมากตานี้ <laughs> ดูมันอีไม่โดนใครเลย โห โอ้โห ฟาดหน่อยเถอะไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ตายอีกแล้ว ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยตานี้ เอ้า ไอเทมก็ไม่โดนเขา โอ้ย เอ้า ผมตายห้าตัวแล้วฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตานี้ โอ้ย มันก็หนีอยู่นั่นแหละ ขอฟาดสองเถอะ เอ้า ไอ้ ไอ้นี่กดสายฟ้าสะท้อนกลับอีก โอ้ผม ตายหกตัวแล้ว ต่อยไป อย่าบอกนะ อืม มันอี ตายอีกแล้วกู ไม่ได้ฆ่าหรอกวันเนี้ย อืม <laughs> ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย เอ้า เอา ขอต่อยทีเถอะวะ ไอ้อีกแกฟาดมัน เออ น่ะ ไม่ตายอีก โอ้ โอ้ ตายเก้าตัวแล้วฮะผม ไม่ได้ฆ่าสักตัว ชนะหรือเปล่า แพ้ว่ะ <laughs> ยับมาก โอ้ ได้ศูนย์ อี พี ได้ศูนย์หมดเลย ไม่ได้แต้มเลยดูดิ <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย ตาเนี้ย ไปแล้วฮะ ไม่เล่นก็ได้